สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี กำลังเดินไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว จะไปชมบรรยากาศของทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ เชิงสะพานด้านซ้ายตรงนั้นนะครับ จะมีข้อมูลอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลของการสร้างทางรถไฟสายพม่าไทยนะครับ ซึ่งสร้างโดยประเทศญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง จุดเริ่มต้นของการสร้างจะอยู่ที่สถานีหนองปลาดุกนะครับ เข้ามาที่กาญจนบุรี แล้วก็ลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ไปสิ้นสุดที่เมืองท่านบูซายัตของประเทศพม่านะครับ การสร้างทางรถไฟที่ยากลำบากแบบนี้นะครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ก็เลยทำให้สถานที่แห่งนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนั่นเองครับ ตอนนี้ผมมาถึงจุดที่สองของโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ทางรถไฟสายพม่าไทยเนี่ยจะผ่านจุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นภูมิประเทศที่มีความสวยงามมากครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นถ้ำกระแสนะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นแม่น้ำแควน้อย หากเรานั่งรถไฟมานะครับ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่สามารถถ่ายภาพได้อย่างสวยงามมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมถ้ำกระแสกันครับ ถ้ำนี้นะครับเป็นถ้ำหินปูน ภายในถ้ำประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะอธิษฐานขอพรได้ครับ ช่วงที่มีการสร้างทางรถไฟ ถ้ำนี้ก็จะถูกใช้เป็นที่พักอาศัยของกรรมกรที่มาสร้างทางรถไฟนะครับ ภายในถ้ำนี้ก็จะพบหินงอกหินย้อยที่มีรูปร่างแปลกๆมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นภาพด้านขวามือนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงวัดถ้ำพุหว้านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านซุ้มประตูปราสาทหินจำลองนี้นะครับ เข้าไปด้านในเพื่อสักการะพระพุทธรูป และชมความงดงามของถ้ำหินปูน ซึ่งมีหินงอกหินย้อยเป็นจำนวนมากครับ หลังจากเราสักการะและปิดทองพระพุทธรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เดินลงมาที่ชั้นที่สองนะครับ ซึ่งก็เป็นโถงขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และด้านบนของโถงตรงนี้นะครับ จะมีช่องที่ทำให้แสงสาดส่องลงมา เพื่อให้แสงสว่างภายในถ้ำครับ และตอนนี้ผมก็กำลังเดินลงไปสู่ชั้นที่สามนะครับ บริเวณชั้นที่สามนี้ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ขนาดเล็กเอาไว้ให้เราสักการะครับ และชั้นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือสะดือถ้ำนะครับ ซึ่งถ้ำปกติทั่วไปเราจะไม่ค่อยได้เห็นสะดือถ้ำสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่นี่มีสะดือถ้ำให้เราได้ชมกันนะครับ พอเข้ามาข้างในนะครับ ก็รู้สึกได้ถึงความแปลกใหม่ที่เราไม่เคยได้พบเจอที่ไหนนะครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่าถ้ำพญานาคนะครับ ก็เป็นจุดที่อยู่ต่ำที่สุดของถ้ำนี้นะครับ ด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พญานาคนะครับ เดี๋ยวผมขอสักการะขอพรนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางออกเพื่อกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปที่พักนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์ ถึงแล้วครับที่พักของเราเย็นวันนี้ครับ มีชื่อว่า Lake Heaven Resort นะครับ อยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์ ตรงนี้มีสวนน้ำด้วยนะครับ เราสามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องใส่ชูชีพให้เรียบร้อยก่อน จุดนี้เป็นจุดที่เราจะต้องมาสวมเสื้อชูชีพนะครับ เพื่อที่เราจะลงไปเล่นสวนน้ำนะครับ รวมถึงเราจะลงไปที่แพเปียกนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นยางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรือก็จะมาลากเราไปที่กลางเขื่อนศรีนครินทร์ แล้วก็เราก็เล่นน้ำนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ